แม่นะคะหลอด
เบอร์อะไร โอเค
อันนั้นเป็นห่อหมก ห่อหมกอะไรไม่รู้ปลากาย
ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อน
ห่อหมกทะเล นี่เป็นอะไรนะ
ลาบปลาช่อนทอด
ลาบปลาช่อนทอด นี้
น้ำพริกไข่ปู
น้ำพริกไข่ปู
อันนี้ต้องบอกไหม
อัน ไม่
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในช่อง คิติวอมแฟมิลี่นะครับวันนี้เราอยู่กันที่วัดละหารไร่หรือที่เรียกกันว่าวัดหลวงปู่ทิมนะครับวันนี้เรามาทำบุญไหว้พระกันงั้นเราไปรับชมกันเลยนะ
วันนี้นะคะเป็นวันอาทิตย์ก็คนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็แทบจะไม่มีที่จอดรถเลยนะคะ เดี๋ยวเราไป
โอ้ยปวด
บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็เข้าไปสักการะหลวงปู่ทิมกันนะคะ ตอนแรกอันดับแรกนะคะ ก็แม่ชีนะคะเขาก็จะแนะนำนะคะ ให้มาจุดธูปเทียนบริเวณด้านนอกก่อนนะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปเอาพวงมาลัยนะคะ ณ จุดเดิมที่บูชา ดอกไม้ธูปเทียนนะคะ แล้วก็เข้าไปในโบสถ์ด้านในได้เลยนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเข้ามาในโบสถ์ด้านในนะคะ ก็จะมาไหว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ปิดทองหลังพระด้วยนะคะ แล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะ แม่บุ๋มเนี่ยก็ได้หมายเลข7นะคะ
แม่นะคะหลอด
เบอร์อะไร โอเค
พอสักการะในโบสถ์เสร็จนะคะ เราก็จะเดินไปที่พระพุทธรูปนะคะ หลวงปู่ทิมแบบองค์ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าจะใหญ่แค่ไหน เดี๋ยวถ่ายรูปมาฝากนะคะทุกคน ค่ะ หลังจากที่เราแวะทำบุญกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะทานข้าวนะคะ ที่ร้านสมหวังไก่หมุนนะคะ ซึ่งร้านนี้เนี่ยบอกเลยว่าเมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใครนะคะที่ผ่านมาระยองนะคะ ก็เข้าไปดูที่แฟนเพจเขาได้เลยนะคะ สมหวังไก่หมุนระยองนะคะ อร่อยมากทุกคน
กินสิกินโชว์หน่อย อร่อยไหม
ไม่ตอนนี้ค่อยๆค่อยๆดูในเว็บในอะไรทำมันถูกก็ซื้อค่อยๆซื้อมา
อันนี้เป็นปลาช่อน
เมนูนี้นะคะก็จะเป็นแปะซะปลาช่อนนะคะ แล้วก็ห่อหมกทะเลนะคะ ซึ่งพี่โซ่เนี่ยชอบมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นลาบปลาช่อนทอดนะคะ ซึ่งเมนูทางภาคอีสานก็ไม่ค่อยได้เห็นได้กินกันนะคะนี่ก็เป็น น้ำพริกไข่ปูนะคะ แล้วก็สุดท้ายไข่เจียวนะคะอันนี้สั่งมาให้ซูมนะคะ ซูมก็กินได้แค่ไข่เจียวแหละเนาะ <laughs> ไปตั้งไกลกินแค่ไข่เจียวนะซูมเนี่ย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่คลิปหน้านะคะ ไม่รู้ว่าจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ ใครอยากให้แม่บุ๋มไปจังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ ซูมเดินมาหาแม่หน่อย
ตรงนี้ก็ได้เหรอ
มด